สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับ มาดู ยังไงดีคุณลุงหรือคุณตาดี สำหรับทีมนี้มีแต่ห้าสิบอัพนะครับ แต่ว่าวันนี้มาแค่คุณลุงคนเดียวนะครับผม มาเอาร้อยแปดคู่ใจมา มาแทกร่องอ้อยนะครับ เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกร่องอ้อยนะครับ ตังตังประเสริฐ โอ้ นี่เห็นแผกตั้ง ตั้งหลายครั้งแล้วนะนี่ หนึ่งสองสาม อันนี้ครั้งที่สามนะครับนี่ คอยดูว่าจะจะ แทกกี่ครั้งนะ น่าจะ สามได้ได้หรือยังนอเนี่ย เอากลับรถ <laughs> ลองดูว่า จะเข้ารอยใหม่หรือว่ารอยเดิมนะครับ ถ้ารอยเดิมก็ต้องเท่ากับว่า อ๋อ แต่ว่าจะกินรอยใหม่ไปแค่ ไปแค่อีกร่องเดียวนะครับ เออ แล้วทำไมไม่ไถเอาเลยแล้วก็ยกร่องเนาะเนี่ย ใช่ไหม ใช่รอยใหม่ไหมอ๋อ ไม่ใช่รอยใหม่นะครับ รอยเดิมนะครับ โอ้ย คุณตานี่แรงนี่ขยันเอาการเอางานดีนะเนี่ย เราไถเอาไม่ได้เหรอ เราไถแล้วก็ยกล่องเอาไม่ได้เหรอ ไม่เข้าเหรอ
นะไม่ยก
ฮะ
ไม่ยก
มันไม่ยก
ปลูกเลย
อ๋อ
คุณจะลงร่องไหมเนี่ย
อันนี้ก็ปลูกเลยเหรอ
คุณถาม
อ๋อ เราจะปลูกเอาเลยนะครับ ว่าเดี๋ยว คอยดูนะว่า อาจจะเอาอ้อย ใส่ไปในร่องนี้เนาะ แล้วก็ เอาดินกลบเลยนะครับผม อีกแล้ว เข้าร่องใหม่นะครับ สงสัยจะ หลายรอบเฉพาะรอยแรกนะ เพราะว่า มัน ไม่เข้าเนาะ เพราะว่ามันทั้งสาม สามซี่นะครับ ไอ้ของเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเกิดว่าบ้านผมก็จะเรียกไอ้ตะกาวนะครับ ตะกาวไว้ขุดมันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้รอยใหม่แล้วก็ไปได้สบายนะครับนี่ อาจจะกินไปแค่สองร่องนะครับ ผมเข้าใจแล้วแค่นี้ก็เพราะว่าเขาใช้เครื่องปลูกเนาะเขาไม่ได้ใช้คนนะครับ อันนี้ก็ใช้เครื่อง อันนี้ได้เลยนะครับ เครื่องมันก็จะเป็นร่องเป็นร่องไปตามอยู่แล้วเนาะ โอ้ แรงนะนี่หนักเอาเรื่องนะครับ โอ้ตามตาม โอ้คันใหญ่มากเลยนะครับ เป็นหนึ่งศูนย์แปดโอ้ใหญ่กว่านี้ก็เท่าไหร่นะร้อยสามห้าเนาะ ยังไม่เคยเจอนะครับ โอ้มีไม่กี่คันละมั่งในประเทศไทยเนี่ยร้อยสามห้านี่ ใครมีทักบอกหน่อยครับอยากจะไปรีวิวครับ เจอแค่ร้อยแปดไปก็ใหญ่ทันทีแล้วเนี่ย นี่เราดูโอ้ โอ้มีรถ โอ้หนักเหมือนกันนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับ อาจจะกินไปอีกแค่สองร่องเนาะร่องที่สามนี้ร่องเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแทกไปทีเดียวสามร่องนี้ ไม่ลงนะครับ ลงยากมาก ปลูกอ้อยปลูกอ้อยฤดูนี้ น่าจะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับผม เพราะว่าอันนี้ก็เดือน กันยาแล้วเนาะกันยา ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยอีกเพราะว่าอีกแค่ สองสามเดือนนี่ก็โรงน้ำตาลก็จะเปิดแล้วนะครับ ก็คงไม่ได้ทันเนาะเพราะว่า อาจจะต้องเอาไว้ ทำพันธุ์ครั้งต่อไปนะครับ โอ้มีโรดนะครับ คนขับไม่โหลดนะครับแต่ว่าเจ้า เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด นั้นต้องออกแรงซะหน่อยนะครับนี่ เสียงกระหึ่มมาเลยนะครับ นึกว่าแต่จะเบาๆนะนี่ไม่ไม่ได้เบาเลยนะครับ หนักเอาเรื่องนะครับนี่จมผานเลยนะ ตาม ตาม <laughs> ว่าแต่มองข้างหลังนะข้างหน้าตามแล้ว <laughs> โอ้รอรอรอคุณลุงนี่รอนะเนี่ย ผมเดินตามไม่ไหวนะครับ โรคเกาต์กำเริบอีกแล้ว <laughs> ปวดขานะครับ ไอ้ โอ้ ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะนี่เป็นบางจุดนะครับ เสียงนั้นหอนเป็นระยะระยะเลยนะเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะมาหลายๆคันหน้าเลยเนาะจะได้เสร็จไวๆนะครับ รถมีเป็น สิบสิบคันนะไอ้รถรุ่นใหญ่แบบนี้นะครับ เอ็ม เก้าห้า หนึ่งศูนย์แปด Ford ตู้แอร์ อ่าร้อยสิบแรงม้านะครับ ของเถ้าแก่สมชายนะครับ แต่ว่าอาจจะแยกๆกันไปนะครับเลย คุณลุงมาแค่คนเดียวนะครับ แต่อย่างวันนั้นมาลากเกรดเดอร์ มากันห้าคันเนาะ ก็ใช้เวลาประมาณสองวันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ตาม <laughs> ถ้าไม่ตามนี่ก็ไม่เบรกจริงๆนะนี่ เดี๋ยวจะพามาดูตอนตอนปลูกด้วยนะครับถ้าว่างนะ จะได้ รู้นะครับว่าผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ โอ้จมมิดใบนะครับ นี่นะ อืม โอ้โหลดตลอดทางนะครับ อ้าวดันก็มีมานะครับผม ทั้งแถกทั้งดันนะครับ โอ้แรง ตรงนี้ก็ ไว้ทำเป็นถนนนะครับ นี่นะจะมีถนนล้อมรอบนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ เหนือใต้ออกตกเลย โอ้มีฝุ่นด้วย อ๋อเดี๋ยวเอาไปทิ้งกองนู่นนะครับ ดันไปเลยดันขึ้นสูงๆว้า ว้าลอยแล้ว นี่แน่ <laughs> เก็บงานนะครับเก็บงาน โอ้ระวังมอไซค์ผมเด้อนะ เออ โอ้แรง คนขับก็แรงนะครับนี่ คนคนขับนี่ ประมาณหกสิบนะครับ อายุประมาณหกสิบแต่ว่าหัวใจนี่เกินร้อยนะครับผม อ่ะแถมอีกสักรอยเนาะอีกสักร่องนะครับ อ๋อดันดันเก็บ อ่าพวก ตออ้อยเก่านะครับเอาไปทิ้งให้หมดนะครับผม มีถอยด้วยนะครับ ถอยหน้าถอยหลัง โอ้ทำงานไวมากเลยนะครับเนี่ย ทำงานไปหลายวันนะแต่ก็ยังกับ ยังกับทำงานเหมาเลยนะนี่คุณลุงเนี่ย ยังกับไปรับจ้างเป็น งานเหมานะครับ โอเคนะเพื่อนๆเนาะ ก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ